แชร์วิธีการเดินเงินที่มือใหม่ควรจะรู้ทั้ง 3 แบบ และจะเทรด Winning Martingale เทรด All In ทุกไม้ต้องทำยังไง โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับมิสเตอร์จีฮะ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ได้แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับในวันนี้เนี่ยผมมีเทคนิคครับที่จะเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับในการเทรดนะก็คือผมจะมาสอนวิธีการเดินเงินทั้ง 3 แบบของผมนะครับและผมก็จะมาบอกครับว่าข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเพื่อนๆกด save คลิปนี้หรือกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะฮะก็ใครนะครับที่ชื่นชอบกันขอคนละ1ไลค์ครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยและถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนฮะที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ช่อง Easy Trade นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade นะครับฝากเพื่อนไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับโดยเฉพาะเพจ Facebook ของเราครับผมได้มีการอัปเดตครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะฮะผมเข้าเทรดวันไหนผมก็จะมีการอัปโหลดให้เพื่อนๆดูในวันนั้นนะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามผลงานกันได้ครับว่าเราสามารถเทรดทำกำไรอะไรกันยังไงได้บ้างหากเพื่อนๆเนี่ยไปเจอกราฟที่คล้ายๆกันกับผมเนี่ยมันก็จะได้เผื่อเอาไปทำกำไรกันจริงๆเนาะในตลาดจริงครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดครับ สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ทักหาแอดมินนะ จะมีแอดมินเนี่ยคอยดูแลเพื่อนเป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครบัญชี หรือจะสอบถามปัญหาอะไรต่างๆ Let's go ครับ เดี๋ยวเรามาดูการเดินเงินในรูปแบบที่ 1 กันก่อนเลยครับ และในการเดินเงินในแบบที่ 1 ครับ ผมเรียกมันว่าการเดินเงินเสมอครับ ซึ่งการเดินเงินเสมอนี้เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่มากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ยจะออกออเดอร์ได้เยอะที่สุดครับ หากเพื่อนๆเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับให้เราตั้งเงินที่เราจะเทรดออกมาในแต่ละออเดอร์เนี่ยเท่ากันในทุกๆออเดอร์นะ อย่างเช่นครับผมเห็นแล้วว่ากราฟเนี่ยน่าจะวิ่งขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งหรือน่าจะขึ้นมานานแล้วเนี่ยน่าจะลงได้แล้ว ผมก็จะออกออเดอร์ไปที่ 100 บาทนะครับแล้วก็ออก 100 บาทไปเรื่อยๆเลยอะออก 100 บาทแบบนี้นะฮะและถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ยมันแพ้หรือมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ครับผมก็จะมีการออกออเดอร์ถัดไปอยู่ที่ 100 บาทเช่นเคยครับซึ่งข้อดีฮะคือมันสามารถออกออเดอร์ได้เยอะมากที่สุดในจำนวนเงินที่เรามีนะครับและหากกราฟเนี่ยเป็นตามที่เราคาดการณ์แล้วก็คุณจะเสียเงินได้แบบน้อยที่สุดนั่นเองนะครับและมีความเสี่ยงต่ำที่สุดเดี๋ยวผมจะลองเทรดแบบเดินเงินเสมอให้เพื่อนดูเมื่อกี้เนี่ยผมใส่ไป 100 นะเดี๋ยวเราเปิด new trade เลยนะครับตอนนี้เนี่ยกราฟดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับเราก็จะมาเตรียมออกอีก1ออเดอร์นะครับโดยใส่ไปที่ 100 เหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยตอนเราแพ้นะครับเราก็จะแพ้อยู่ 100 บาท และถ้าออเดอร์นี้เราชนะนะครับเราก็จะได้คืนมาอยู่ที่ 89 บาท และถ้าเกิดเอามาหักลบกับ 100 บาทเมื่อกี้นี้เนี่ยแปลว่าเราเนี่ยได้มีการเสียเงินอยู่แค่เพียง 11 บาทเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรามารอดูออเดอร์นี้กันครับ โอเคนะครับในออเดอร์นี้ก็แพ้มาเหมือนกันนะฮะและเราก็เสียเงินไป200 บาท แต่ก็เรายังเหลือเงินเทรดอีกค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันคาดการถูกต้องเนี่ยเราก็จะเสียแค่11 บาทนะแค่นี้เลยครับสำหรับวิธีการเดินเงินเสมอครับอ่ะเราไปดูวิธีการเดินเงินถัดไปกันครับเป็นสุดยอดแห่ง basic เลยเขาเรียกว่าการเดินเงินแบบทบเงินนะครับโดยเวลาที่เพื่อนๆจะเทรดกันนะครับก็คือหากกราฟไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ครับเขาจะมีการทบเงินอย่างน้อยๆคูณ 2 ในออเดอร์ถัดไปครับเหมือนเดิมครับสมมติว่าในออเดอร์นี้เนี่ยผมใส่ไป100 บาทครับและถ้ากราฟเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ครับในออเดอร์หน้าเนี่ยผมก็จะใส่มา200 บาทครับเพื่อทำให้ผมเนี่ยได้กำไรในออเดอร์ที่แล้วนะครับบวกกับทุนในออเดอร์ที่แล้วคืนมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหากเราจะเล่นแบบนี้นะครับผมก็จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ยขาดทุนมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเนี่ยเราจะลองยกตัวอย่างนะครับเป็นตัวเลขนะ100 บาทนะครับในออเดอร์ที่1นะฮะและถ้าเราจะคูณ2ไปนะครับเราก็จะคูณ2แบบนี้ใช่ไหมเราก็จะเสียเงินอยู่ที่200 บาท และถ้าเกิดเราคูณ2ไปอีกนะครับเราก็จะเสียเงินอีก400 บาทนะครับรวมทั้งหมดที่เราจะต้องเสียเงินทั้งหมดตรงนี้นะครับจาก100บวกจะเป็น100บวก200บวก400นะครับจะเป็น700 บาทนะครับซึ่งหากเพื่อนๆไปเล่นแบบเดินเงินเสมอจริงๆเนี่ยเราจะเสียเงินแค่300 บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเดินเงินแบบทบเงินเนี่ยจะเป็นการเดินเงินที่เหมาะสำหรับคนที่โปรขึ้นมาหน่อยมีเทคนิคขึ้นมาหน่อยแต่การเดินเงินแบบทบเงินเนี่ยก็จะเก่งมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปเทรดทำกำไรได้ในรายวันเพราะว่าไม่ต้องออกออเดอร์เยอะขนาดนั้นและถ้าเกิดสมมติว่าเรามีการวางแผนจัดการการเงินให้3ไม้เนี่ยมันพอดี SL เราแล้วก็หากเราทบ3ไม้แล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เราก็แค่ออกจากตลาดได้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือข้อดีข้อเสียนะครับในการเทรดแบบที่2ก็คือการเล่นแบบทบเงินนั่นเองนะครับผมในการเทรดแบบสุดท้ายครับเขาเรียกว่าการเทรดเดินเงินแบบ Baby Frog นะครับการเทรดแบบนี้เนี่ยชื่อเนี่ยผมบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนคิดค้นกันขึ้นมาเองนะมันมีการเดินเงินแบบนี้อยู่จริงๆนะครับซึ่งเวลาที่เราเทรดนะครับคือเราจะออกออเดอร์แบบ100 บาทครับอย่างเช่นตอนแรกนี้เลยนะฮะใส่ไปที่100 บาทนะและถ้ากราฟเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ครับจากที่เราจะต้องออกออเดอร์200 บาทเราจะไม่ออก200 บาทครับเราจะออกออเดอร์อยู่แค่ประมาณ120 บาทครับเราจะทำกำไรนะครับผมบวกมาอยู่เล็กน้อยครับแต่จะได้ทุนในก้อนที่แล้วคืนมาซึ่งการเทรดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆครับได้มีการเสียเงินน้อยกว่าการเล่นแบบทบเงินครับซึ่งมันเหมาะสำหรับเทคนิคที่มันควรที่จะชนะในไม้ที่1หรือไม้ที่2เท่านั้นนะฮะเพราะว่าหากมันไปชนะไม้ไกลๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการเสียเงินมากขึ้นอยู่ดีเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันชนะในไม้ที่1หรือไม้ที่2เนี่ยเราก็แค่ได้ทุนคืนมาได้แบบง่ายๆเลยนะครับอย่างเมื่อตะกี้นี้นะผมแพ้ไปอยู่ที่100 บาทนะแล้วถ้าออเดอร์นี้ผมชนะผมได้มา107 บาทเนี่ยเราก็จะกำไรอยู่เล็กน้อยครับพร้อมกับมีทุนด้วยนั่นเองนะครับสมมุติว่าถ้าแพ้อีกนะครับผมก็จะใส่ไปประมาณนี้นะฮะเห็นไหมก็จะมีกำไรอยู่ประมาณ3 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราชนะนะฮะเราก็จะได้กำไรนะครับบวกกับทุนเราคืนมานั่นเอง อันนี้เนี่ยน่าจะแพ้นะทุกคนนะอ่ะทบเงินเลยแล้วกันนะ แค่นี้เลยนะครับเห็นไหม พอมันแพ้เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น100บวก120นะครับก็จะได้เท่ากับ220ถูกไหมแต่ถ้าเกิดผมชนะออเดอร์นี้เนี่ยจะได้กำไรมาอีก3บาทนะครับเพราะว่าจะได้223บาทนั่นเอง มันมี special อีกหนึ่งการเดินเงินครับนั่นก็คือการเล่นแบบ all in ครับหรือเขาเรียกกันว่า winning martingale นะครับก็คือเราใส่สุดหมดพอร์ตทุกไม้นะครับซึ่งวิธีการเทรดแบบนี้เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่มั่นใจมากๆนะครับโดยที่เราเนี่ยจะต้องมีการอาศัยเทคนิคค่อนข้างสูงเลย ดังนั้นข้อแนะนำในการเทรดแบบ all in ครับคือเพื่อนเนี่ยควรจะใช้เงินทุนที่สามารถควบคุมได้และเป็นจำนวนเงินทุนที่ค่อนข้างต่ำนะฮะมากกว่าพอร์ตปกติเพราะว่าหากคุณเนี่ยเอาจำนวนเงินเท่าพอร์ตปกติเนี่ยไปเทรดแบบ all in แล้วก็คุณอาจจะมีกำไรมากขึ้นก็จริงนะครับแต่คุณก็อาจจะแพ้ตั้งแต่ออเดอร์แรกเลยก็ได้นั่นเองสำหรับ EP นี้ประมาณนี้ดีกว่าครับอ่ะและท่านเพื่อนชื่นชอบเนี่ยผมฝากเพื่อนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะและถ้าเกิดใครเนี่ยมีข้อมูลตรงไหนอยากจะสอบถามผมเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะฮะใครที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มของผมสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะเทรดสดพร้อมๆกันทุกๆวันอังคารและวันพุธ 5 โมงเย็นนะฮะเจอกันได้เลยนะสำหรับ EP นี้เนี่ย Easy Trade ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย